ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดีน้องอนง
สบายดี
จะได้ยินข่าวว่าจะมีหมู่มาเกี่ยวข้าวซอยบ่มื้อนี้
อืม
เลยจะมาเยี่ยมอีกรอบนึงได้ดินะมีของฝากพุ่นน่ะบักหลายเลยบักม่วงก็มี ว่าจะให้ไปเฮ็ดให้หมู่กินนี่จังเอาไปกินอยู่ทงโลดเนาะเอาสาดไปปูกินเลย
ประสาท
เอาแบบกินอยู่ทงอากาศเย็นๆเนาะ
อยู่
เลิกจักโมงมื้อนี่
อยู่ <laughs> ประมาณสี่โมง
เออพอดีแล้วซั่น
ก็ผ่านเพิ่นขึ้นแล้ว
สี่โมงกว่าป่ะ
เพราะมื้อบ้าน
เออพอดีซั่นไปกินแล้วก็ขึ้นเนาะ
ตอนนี้
เกี่ยวข้าวแล้วซะก่อน
สามโมงจะครึ่งก็ได้
จะได้สามโมงไปฮะมีมีคนจะกินขนมไหมเอาเอาใครไหว้สวยๆจะให้กินจ้าเอาจ้าอ่ะโอ้ยกเก่งเลยอ่ะ
แต่ละคนเก็บเกี่ยวแซวแซวเก็บเกี่ยวข้าวผู้มัดก็มีมัดแล้วแล้วก็หดก็มีผู้เกี่ยวอีท่านแล้วก็เกี่ยวก็มีตอนนี้บ่ายสามใกล้สิเขิงแล้วละแดดก็อ่อนอ่อน
โอ้มื้อนี้มาเยี่ยมนี่น้องอนงกับหมู่อีกแล้วได้ยินข่าวว่าลงแขกเกี่ยวข้าวกิกินแห้งกันเนาะเขาเอิ้นหยังก็
เอาแห้ง
เอาให้แห้งกัน มาซอยกันวันหยุด
กินแห้งกันนี่บ่ดีเด้
ลงแขกลงแขก
เออ
เออลง
กินแห้งหมู่บ่ดี
ลงแขกเกี่ยวข้าวภาษาไทยเพิ่นเด้ภาษาลาวเพิ่นมาซอยกันเนาะ
ต้องล้างมือมาเข้ามา
เอาแห้ง
มือเปื้อน
เออมีมีกระซ้ำเนาะซ้ำล้าง
บ้านนี้ก็จะ
เปื้อนเข้าไปล้างอยู่ใน
เออมีน้ำบาดาลอยู่นี่ว่ะ
แล้วออกมา
ก็เลยได้หมกม่วงมาต้อนเพิ่นเด้นี่ได้หมกม่วงได้น้ำอัดลมได้ขนมตะเว้นก็มีเอามาฝากเคยสามคนบ่สองคนบ่เคยกินไอ้หมกม่วงเฮาเนาะสามคนนี่เนาะหมกม่วงเฮาแซ่บได้แม่นบ่อานง
แซ่บ
ติดใจโลดได้หมกม่วงเฮานี่
สะเทาะแห่งคักแล้วน่ะมีแต่ได้กินก็น้ำลายไหลก็อะไรจะได้ อืม
นี่แม่นสามคนนี่บ่ที่เห็นกันอยู่ไอ้
ผมว่าถ่ายยูทูบเบอร์ดีกว่าเว้ย
งาน งานเลยน่ะ
ดูดิแต่ละคน
ขาด
แข่งเรือ
ต้องตั้งใจ
คนหนึ่ง
แม่นอยู่บ่บุญแข่งเรือ
ตังมากเลย <laughs> ผมถ่ายเบื้องหลังดีกว่าวะ
ชาวลินเนาะ
ขาดคนหนึ่ง คนหนึ่งบ่ได้มา
เบื้องหลังดีกว่าเยอะ
อีกผู้หนึ่งบ่ได้มา
แม่น
โดย
อ๋อ
เป็นคือนี้แหละ
อืม
บ่
มีย่า
เป็นตุ๊ด
เออ
อ้าวแสดงว่าสี่สาวใช่ไหมเนี่ยสามสาวหรือสี่เนี่ย
สี่
สี่สาว
สี่สาว
ห้า อืมอืมอืม
เอาผู้ใดว่างก็แกะไอ้ผู้ใดว่างก็แกะไอ้แกะแจวสองคนนี่ว่างแกะแจวแต่
สลิงแก้เจี้ยวอ่ะ
แต่ผู้สาวมสี่เบิดบ่นี่
สะ
มห้า
นี่สะเทาะสะเทาะมห้าถูกไหม
ฮะ
มห้า
อืมผู้นี้มห้า
สะเทาะน้อยก็หมู่มห้าโอ้เก่งดีจ้ะ
โอ
มากินส้มมะม่วงนำกัน
้ คือได้หน่วยใหญ่แท้
ใส่ได้เลย
เนี่ยเพื่อนหัวเราะแสดงว่าไม่ไม่เชื่อโกหกแล้วน่ะ เดี๋ยวหนุ่มไทยโอ้โหเดี๋ยวตามกัน
เฮาก็เอาแบบเอาแบบลูกทุ่งเลยเฮานั่งกินนำทุ่งนาเลยได้บรรยากาศสมกับมาเกี่ยวข้าวอีหลีเด้อนี่
โอ้มืออาชีพมีขาตั้งด้วย ไม่ ไม่ต้องถ่ายกันเองก็ได้นะ
เบื้องหลัง
อืม
ซอยกันไปเรื่อย
บ้านอนงก็ต้องไปซอยเพิ่นอีกบ่บัด
ถึงมาจับมันว่ามันแข็ง
ไป
อืม
จับสิละ
เอาแห้งเดือ
เอาอยู่ อ่ะเอาไว้นี่ก็ได้
ขออีกคำ เอามา
แต่ยามันค้าง
น่าสะเทาะได้สาก็จะแล้วเราเท่า
โอ้ยยังเหลือว่ากระหลายเป็นถุง
อ๋อ
อืม
อืมแต่อนงเซ็ตรถอนงได้ไปซอยหมดทง
หมาแห้งสาวอนงให้เราไปซอย
อืม
เขามาซอยเฮามื้อหนึ่งเฮาก็ไปซอยเขาเจ้ามื้อหนึ่งบ่
โดยแม่แล้ว
แม่น
เออใครอยู่ซะนึกว่าเบิดทงเป็นหน้าทุ่งหน้าหลาย
ไปซอย ไปซอยหมดทงเยอะ
คันซอยหมดถุงก็โอเค
เป็นประแดะสอบแล้วนะ
อันนี้ก็หลาย
เออ
อันนี้ก็หลายคือกัน
อืม
แล้วเป็นไปได้
เวลาก็จำกัดนำเนาะเพราะว่าได้แต่เสาร์อาทิตย์เด้แม่นบ่
โดยแบบวันจันทร์หาวันศุกร์ก็ไปเฮน
อืม
อืม
มีแต่เด็กเรียนตัวนี้
แต่ว่าตอนแลงก็มาเกี่ยวคือเก่า
โดยท่านได้จบ
สะเทาะหน้าลายทำนอเออเด้ได้เป็นลูกเพอเด้
เรียนอยู่
เราเอาโหได้
เอาไปเป็นลูกเพอ
เราเอาโหในสาทร
เออผู้เลยได้เลยได้เอาไปเป็นลูกเพอได้ยังไง
โอ้ไม่ได้มีได้
ยังโสดได้หรอ
โดยแม่ ผมจะวางนี่
มันสิอยู่
จะคำว่าจะหันมาพี่ได้จะคำเลย <laughs> ทั้ง
เอา
เตะ
พี่กระโซด
เอาไหม
คำคำโซดอยู่บ่คำ
โสด
สามสี่
โอเคนะ
มันสิอยู่
เลาะหมดสี่เลยบัดนี้สี่คนเลย เจ็ดทั้งซุมเฮา
จับตั้งให้ มันสิอยู่ตั้งมันสั่นให้ตั้งขึ้นแล้ว
ตอนเข้านี่ก็ยากก็ได้
ก่อนเข้าเสาค่ำเลยนะนะ
อยู่เพื่อให้หาที่จะทำก่อนไว้ประมาณนี้
มื้อนั้นไอ้ที่พ้อกันอยู่ไอ้ งานแข่งเรือนั่นที่ว่าลูกข้อยลูกข้อยแต่แม่ไอ้สาวหลินบ่
สลิง
สาวหลิง
คือสิแม่น
แม่แม่เจ้าบ่ไปนำมื้อน่ะ
คือสิแม่น
อืม
หมดละ จบตัวนี้มันเตะเนาะ
ก็ตั้ง
สามสี่สามสี่ ฟังก่อนนะ
ตั้งอีกแล้ว
ครับ
เอาเลยพี่
ฮะ
ผมไม่กินของหวาน
โอ้
เป็นเอากำลัง
รักษาสุขภาพ
เป็นเอากำลังกาย
แต่ฟองอะกิน
อืม ผมนี่เอาได้
อืม แซ่บหลาย หวานอี
ได้แล้ว
ใส่ละแม่อนง
แม่น้องมัดเข้า
แม่คุณละ มัดข้าวที่คุณคือเก่า
อือ พู้นน่ะ
มันมัดเข่าอยู่
เห็นอนงกับหลิงกินอร่อยแล้วดีใจแล้ว ชื่นใจแล้ว หายเหนื่อยอ่ะ
เราเฮ็ดเวะเก่งแม่สาวนงเวะผู้ชายอยู่ในหันเวะผู้หญิงอยู่ในหัน
ทั้งมัดทั้งหนครบหมด
อืมมัดหนอยู่หันหมด ผู้เลอได้แม่สาวนงเป็นแฟนจะโชคดีนะ
ก็พ่อเพิ่นติ
เออแม่นบ่เรายังบ่ได้โสดแล้วแต่น้อง
อืม
ไปปั่นเข้า
มีผัวแล้ว
แม่เจ้าน้องมีผัวแล้ว
ยังแต่ลูกสาวเพิ่นแหละ
หาลูกเขยมา ขนข้าวซอยอยู่ได้นี่รถไถให้
โอ้พอดีขับเก่งด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปซ้อมขับ
อืม
ซ้อมเลย
พักผ่อนกินไอ้บักม่วงแล้วก็ลุยต่อซะก่อนบ่
แม่น
อืม
ห้าโมงจั่งกลับติ
อืม
โอ้เด้
ได้ไปรับจ้างอยู่บ่ ไปจ้างเกี่ยวข้าวอยู่บ่
บ่มีแต่ไปซอยกัน
มีแต่ไปซอยกันซื่อๆ
แต่ข้าวเจ้าของก็เกี่ยวบ่ทันอยู่เนาะ
แถวนี้เขาจ้างเท่าไหร่เสมอนึง
แสนห้า
แสนห้า
พู้นน่ะ
โอ้แสนห้านะ
คือขึ้นไวแท้
กลางคืนนี่จ้ะเขามีไปเกี่ยวบ่แถวนี้
เขากี่กันเขาก็เลยขึ้นไว้
ก็คือ
มีบ่เขาจ้างกลางคืนก็มีบ่แถวนี้
มีบ่
จักยังบ่เห็น
ยังบ่เห็น
เออเมื่อคืนเนี่ยไปถ่ายอยู่บ้านเวงเขารับจ้างกลางคืน บ้านเวงจอมหานแล้วก็บ้านบึง
กลางคืนเท่าใด จักชั่วโมงกลางคืน
กลางคืนนี่ชั่วโมงละชั่วโมงละสามพัน
อืม
สามชั่วโมงหกสิบ พอไปถ่ายพอไปเกี่ยวแต่เจ็ดโมง หนึ่งทุ่มนี่ไปหาสี่ทุ่มก็เลิก
สามสาวปอกมะม่วง
โอ้ว่าสาวผู้ไทยมักบักม่วงก็
อืมปอกแข่งกัน
เอามาฝากแบบเต็มที่เลยป๊าดพู้นน่ะสองจาน
จนล้น
สวดจนล้นเลย
มายกก่อน
น้ำน้ำจิ้มก็สองจาน ตะเว้นก็สองห่อ เป๊ปซี่โค้กก็อย่างละอัน
คือบรรยากาศดีแต่ว่า
จัดเต็มคักเลย
แบบบ่บ่มีหยังโปเลยนั่งกันหน้านี่แล้ว
เนาะ เอาโลด
ดีแต่ไม่มีขี้เป็ดขี้ไก่
ธรรมชาติ
มองนี่มันสะอาดอยู่นังได้ แต่ถ้าทรงเพอเปิ้นกะบันเมืองเทินกะเพื่อน้องอนงและซักเออมาหน้าแล้วเด้อ
โอ้ผู้นี้เรียนอยู่มห้า สามคนนี่เรียนอยู่มสี่เบิดบัดนี้ ผู้สามห้องเดียวกันอยู่บ่
ห้องเดียวกัน
อืม ไผเรียนเก่งกว่าหมู่สามคนนี่
ซ้ำๆกันนะ
ลอกกัน
อืม
มีหยังสกายกัน
ฮะมีลอกอยู่บ่
มีบ้างอะไรบ้างบ่
หาเฮ็ดบ่ทัน
บ่ให้เว้าแล้ว
เป็นเรื่องปกติ
หาเฮ็ดบ่ทันก็ต้องใช้ความสามารถรอบโต๊ะแน่ล่ะเนาะ ไปก็เคย
อู้ล้นแล้ว
เอาเอาลุยโลดเดี๋ยวพักโดนบ่ได้ได้แม่เจ้าจะให้ เดี๋ยวจะมาหาแนวมาล่อไอ้ลูกข่อยอีกแล้วบ่ได้เวียกอีกแล้วเนาะ เออ
หมดนะคะ
เอาเอามาหุ้มมาลุ่มเลย โฮมมาโฮมกันเลย
โอ้โหกินนี่แสบ
หอมเลยครับอร่อยจริงๆนะ
มากินนำกันเด้อ
นั่น
ปลดโลกในเพิ่กัน
อนง
ไปเห็นหน้ามาทุกคนโอเค
อนงส่วนนะเด้อครับพูดนะเปิดได้มักหลายเลย เอาถือคนละอันมากันนะ
เยอะตา
โชว์ เอฟ ซี เนี่ย
นอเขาอยู่แดดเนาะหาอยู่บินโหมไปไหม
เป ด พูดนะ
บ่ก็ยามมันบ่ได้เด็ดเลย
พ่อจำได้พ่อ
มีแต่
โอเคจ้าโชว์โชว์อ่ะกูจะเฮ็ดหน้าปกอ่ะ
เปิด
มากินส้มหมกม่วงนำกันเด้อ
เฮ็ดหน้าปก
มาเยอะกินตำบักส้มเด้อ <laughs> กินบักส้ม
เอาลุยเลยลุยเลย โอ
อ้าตกแล้ว
้
โอ้
เอามาฝากไอ้ อนงกับหมู่เพิ่น
มันมันแห้ง
มีแต่ผู้งามๆ
แก้ม
อนุญาต
แก้มเจ้าคำใส่ยงๆในตาแดด
บ่ทันได้แก้เบิดปานใดเนาะ
เอาอันนี้ซะก่อนเอาเก็บไว้ก็ได้ถ้ากินบ่เบิดก็เอาไว้แต่เฮ็ดแจ่ว
มาเอาเป๊ปซี่ส้นก้อนส้นแก้วกันไหม น้ำเป๊ปซี่ส้นแก้วส้นจอกในก้อน
นั่นเด้ พี่เด้
มาให้คือกินเบนี่ลองเลยจับแน่พูดเลยเจ้าพูดเลยเจ้า
ถือคิดว่าเป็นเบียร์แล้วกันเนาะ
เดี๋ยว คำถามเมาอะไรเยอะมา
อืม เมาเมาก็ไม่ต้องเละ
ครบอยู่บ่
สองบ่ครบจ้ะ
ทำแล้วงานเงินต้องทำแล้ว
ครบ
ความ
ไม่ครบบ่
อันนี้ของไผนี่
ได้นี่
มันแตะวะ
มันเตะ
นี่อย่างอันนึงบ่
นี่ดิ
ทำไมอ่ะ
เอามาปานนี่
อ่ะปาดปาดแล้วปาดแล้ว
อ้าวมีดนี่ได้อยู่ดอกแตะ
ทำไมมันแตกอ่ะ
เออ แตกเทิงซื่อๆบ่เป็นหยัง
ข้ามซื้อ
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้นี่นี่เขาจังเอิ้นกินกินส้มกลางทงอีหลีได้นี่เนาะ นี่นะ
ของแท้
ลบไปก่อน อันนี้ลบไปก่อนเซเว่นเนี่ย ตอนนี้น้องๆเขาเตรียมเสิร์ฟแล้วเนี่ย
มีแต่ผู้
อาหาร ของส้มของส้มของเปรี้ยวกันแล้วแล้วเนี่ย
กินแล้วบ่มื้อนี้มีของส้มกินแล้วบ่
อย่าง
ย่าง
ยัง
นั่นโอ้ยพอดีเลยได้นี่นะ ปานนัดกันไว้ได้นี่
ทำชอบ
ตำเจ้า
โอ
ส้องข้าม
ตามจอก
อืม
เออฉลอง
อืม
มากินน้ำกันเด้อทุกคน
ฉลอง ฉลองเกี่ยวเข่าสะนงได้นี่
ต้นบลูทูธฮะตอกตอก <laughs> เยอะเยอะมันเอาดังๆนะเลย
เป็นหยังล่ะ
เสียงโทรศัพท์เฮา
ออกจมูก <laughs>
บ่บ่ได้อ้อ
เสียงโทรศัพท์ดังก้องโหบ่
แบบ <laughs> ขืนกล้องน้อยหนึ่ง
อืม
บ่เคยเข้ากล้องแบบนี้จักเทื่อ
โอ้น่ะเห็น
แน่ แต่พอเอาเข้ากล้องครั้งแรก
มาเกี่ยวของไอ้ มาเกี่ยวเข่าอนงได้ประสบการณ์หลายเด้
โดย
เอาเอาซิมเบิ่ง แจ่วตัวใดแซ่บ ถุงเดียวกันอยู่บ่
ถุงเดียวกันได้นี่
ดูเลยค่ะ
อืม
ว้าแซ่บเลยเนาะแจ่วของ
แซ่บบ่
ซ้อนกันเด้อ
ไทยนะ
เอามาจากไทยบ่ได้นี่มาฝากอนง
ได้ยินได้เห็นด้วยว่าอนงเอาว่าเอาแจ่วมาฝากนะแซ่บแซ่บว่ะ
น่ะ
อืมอนงก็เขาฟังแล้วเนาะ
โดย
ว่าอนงเคยกิน
แซ่บอันนี้เนาะ
ผู้ใดได้กินติดใจเลยใช่ไหมยกโป้เบิดผู้ใดได้กินน่ะ เป็นไงสุดยอดบ่
แซ่บ
ยกโป้ว่าน่ะเห็นบ่ ผู้ใดได้กินเนี่ยยกโป้ใช่ไหม แซ่บ เอาเด้อบ่เบิดบ่เศร้าเด้อ
พลาดหมดจานเถอะ
มีได้มีได้
ไว้
บ่เด้อ
เอา
ไม่ได้เวลาเก็บข้าวเลยแหละ
เออ
อืมนั่นแหละ มันมีเวลาเก็บเขาเลยชอบกิน
เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำ
จนค้ำก่อน กินจนค้ำ แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ได้เห็นเลย ผู้สาวมอซีกินกับ สาวผู้ไทยกินกับแซ่บเลยได้นี่
ไอ้อันเกี่ยวข้าวอีกหน่อยนึงก็แล้วคลิปเอา
สาวคำก็โสด
สลิงก็โสดสะเทาะก็โสดสะอนงก็โสดโธ่
ก็ หนุ่มไทยคนไหนชอบ
เป็นไดน้องลิน
อยากได้เบอร์คนไหนก็ทักมาครับ
แซ่บจ้ะบ่
เพราะว่าผมก็ไม่มีเบอร์เหมือนกัน
แซ่บบ่
แซ่บ
ผู้นี้เด็ดแซ่บบ่
โอ้โคตรแซ่บเลย
นานอนงเด้
แซ่บ
โอ้สองโปเลย ผู้นี้เด้
แซ่บ
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้เห็นได้น้องๆแซ่บเขาก็ดีใจแหละ กินแล้วก็เกี่ยวข้าวต่อได้บาดเนาะอย่าอู้เด้อบาดเอา มาเสริมกำลังให้ล่ะ
เกี่ยวข้าวอย่างนำ
เกี่ยวให้บ่
เนี่ยน้องเขาเหรอ
กินอิ่มแล้วไปเกี่ยวข้าว
หรือยังมีต่ออีก
มีต่ออีกครับ หลังจาก
เกี่ยวข้าว
กินส้มกินหวานแล้วก็
ไปเกี่ยวทาง
ไปเกี่ยวข้าวและอนงมาเนี่ย
มันไปโตนะ
หายนี่บอก
เอาให้คุณบ่
มันต้องนำ
มีลงเขายาดำนั้น อ้าว
หายนี่ก็ได้หายมาอย่างน้ำก็ได้
มันพอเกี่ยวแล้วบ่ให้นี่
พอเลย
พอเบิดแล้วติ
แล้วน้องก็เกี่ยวข้าวแล้ว
ยาโห
จากทำมาเกี่ยว
แล้วแล้วน้องๆเขาไปเกี่ยวข้าวได้หนึ่ง
สามสาว
ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ อืมบรรยากาศธรรมชาติ โอ้ไข่อยู่มื้อนี่ลมเย็นดี ไปให้ได้ มาเด้อครับผู้ใดจะมาเกี่ยวข้าวซอยสาวผู้ไทย ใครอยากเป็นเขยผู้ไทย
สาวผู้ไทย
มาหัดเกี่ยวข้าวเด้อนี่ หน้าน้องอนงเด้อคนสวยนี่
อนงไม่เห็นพูด พูดไทยเลยอ่ะพูดพูดภูไทยอ่ะ เออเหมือนเหมือนพี่ก็ไม่พูดไทย เออหรือว่าพูดอยู่ใช่ไหมอันนี้พูดแล้วใช่ไหม เอาเหรอ
ก็นี่แหละภาษาผู้ไทยครับนี่
อ๋อ
ที่เขาพูดนี่แหละ อืมนี่แต่คนเกี่ยวเก่งๆเนาะผู้สาวมสี่ เขาเพิ่นก็งามงาม เกี่ยวข้าวสองมื้อแล้วปวดแอวอยู่บ่น้อง
บ่
โอ้ คือเก่งแท้
บ่ปวดแล้วปวดบ่ได้แล้ว
อืมปวดถ้าปวดบ่แล้วเด้เนาะ
แม่น
เออ มื้อใดสีบอกแหน่เด้อ
หือ หมูปั่นบ่
มื้อปั่นข้าว
ไปสิบอกเลย
หัดเกี่ยวข้าวมาจักปีแล้วนี่ ฮะ
แต่ตั้งแต่รู้เมื่อความมาก็เกี่ยวเลย
โอ้ ตั้งแต่เว้าได้เกี่ยวเลย
บ่
<laughs> ใหญ่มากก็เกี่ยวเลย
แม่น
อืมซอยพ่อแม่เฮ็ดงานเนาะ โอ้ ป๊าดขนาดเพิ่นผู้งามๆนี่เพิ่นบ่ได้ ไอ้นอนอยู่บ้านซื่อๆเดะนี่ เสาร์อาทิตย์บ่ค่อยว่างเลยบ่
เกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าว
อืมดำนาอยู่บ่
ดำ
ได้ปะ
หึบ่ ดำนาก็เป็น
เป็น
ป๊าด ขยันเนาะสาวผู้ไทนี่เนาะ
แต่ว่าตกอะไม่ค่อยดีกับคนไป แต่เขาก็ผมก็ไม่กล้าบินที่ลาวกลัวเขาจับ เขาก็ไปกินเก็บอาหาร
โอ้ <laughs> คือหมายไว้แท้บ่ทันได้นี่เลย โอ้ยังอยู่มีแต่คนอยากเห็นรอยยิ้มสาวอนงค์เดะนี่
ไปแล้วนะน้องอนงเดี๋ยว
ยิ้มหวานจริงๆเนาะ
เดือนหน้ามาใหม่
โอเค
น้องลิ้น เดือนหน้ามาหาใหม่นะจ๊ะ
สำหรับคลิปเอ่อ
ของฝากเดี๋ยวซื้อของฝากมาฝาก
มาเยี่ยมน้องอนงค์กับเพื่อนๆได้เกี่ยวข้าวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ชอบของหวานใช่ไหม เดี๋ยวซื้อน้ำตาลมากิโลนึง
YouTube ช่อง ตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับทุกคนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ สู้ๆ